สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศี วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตารายเดือนของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีพิจิกนะคะ ดูดวงประจำเดือนสิงหาคมปี หกแปด นะคะ ดวงชะตาของในชาวพิจิก การงานการเงิน ความรักเป็นอย่างไรบ้างนะ ดวงของในชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นช่วงที่สถานการณ์เรื่องการงานของคุณค่อนข้างที่จะตึงเครียดมากๆนะคะ มีการต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ต้องใช้ความพยายามค่อนข้างสูงในการทำงาน แต่ข้อดีของคุณเนี่ย ไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือความหนักหน่วงอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อนร่วมงานหรือว่าแม้กระทั่งคนรักคนรอบตัวเนี่ยเข้าใจคุณรักคุณนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนก็คือคนรอบตัวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องต่างๆนะคะ ก็รักใคร่คุณดี แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าต้องแบกภาระอันใหญ่หลวงเหลือเกิน บางคนเพิ่งเริ่มต้นงานใหม่ทำอะไรงานใหม่ๆ คิดว่ามันจะดีนะคะ กับโอ้โหหนักมาก งานเยอะสุด แล้วก็ความรับผิดชอบค่อนข้างสูงมาก ต้องใช้ความพยายามแบบคูณสองคูณสามเลย เพราะฉะนั้นเรื่องงานของในชาว ราศีพิจิกนะคะ ค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะคะ ดวงชะตาของท่านรวมมาถึงในเรื่องของการเงิน การเงินนั้นรายรับนะคะ รายรับคงที่ แต่งานเยอะ เออ เหมือนฟีลประมาณว่า งานหนัก งานเยอะ แต่ รายรับเท่าเดิม นะคะ คุณก็ต้องมีในเรื่องของการที่จะโชว์ศักยภาพที่จะทำได้ทำต่อ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ปัญหาเรื่องการเงินเนี่ย ค่าใช้จ่ายมันจะรัดตัวคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย มันไม่โล่ง คุณก็จะมีความรู้สึกกังวลนั่นเอง ในชาวราศีพิจิกต้องวางแผนในเรื่องของการงานและการเงินเนี่ย แล้วรวมไปถึงรายรับรายจ่าย แล้วก็แผนสำรองเกี่ยวกับรายจ่ายที่ฉุกเฉินระมัดระวังให้มากเลยนะคะ อยู่ในเส้นยาแดงผ่าแปดเลยนะ ธุรกิจของคุณก็ต้องประคองดูให้ดีนะคะ อาจจะฟันฝ่าไปได้ แต่คุณจะต้อง save cost ยังไง ทำอย่าง อย่างไร ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดี หรือในการที่จะ อ่า เพิ่มเติมต่างๆนะคะ งานเก่าก็มีแนวโน้มที่ ที่จะต้องทำเอาออกมาทำให้ดี ตอนนี้กลายเป็นว่า อ่า ไม่ค่อยอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับคู่เท่าไหร่นะคะ บางคนทำธุรกิจก็เหนื่อยเนาะ แล้วก็เครียด ทีนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะคุยอะไรสื่อสารอะไรกับคู่รักเท่าไหร่ ก็มีในเรื่องของการอารมณ์เสียใส่กันบ้างนะคะ ทักไม่ตอบนะ ไลน์ไม่ถามอะไรกันอย่างเงี้ย ก็ใจเย็นๆกันเข้าอกเข้าใจกันให้มากขึ้นนะคะ จริงๆฟังคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์เนาะ ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เราก็จะได้เออให้อภัยกัน แล้วก็มันมีมีปัญหาอะไรตรงไหน เออ ถ้าเกิดเขามีอะไรที่มันอึดอัดมาก เราช่วยอะไรเขาไม่ได้ ก็อย่างน้อยระบายให้แก่กันและกัน ก็จะได้ เอ่อ เป็นเรื่องที่ดีอ่ะ มันก็ได้ปลดปล่อยบ้างนะคะ ทีนี้ในดวงชะตาของชาวราศีพิจิก เกณฑ์ชะตาของเรื่องคนโสด คนโสดเนี่ยยังมีอะไรที่ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะ ถึงคุณจะมีคนมาชอบคุณมาก หรือมาชอบคุณ แต่พิจิกบอกเลยว่า เอาจริงๆไม่ ไม่ ไม่ค่อยนะคะ อยากไป อยากไปเหนื่อยอะ มันมีความรู้สึกมันท้อมันล้า แล้วเจอแต่ละคนอะไรก็ไม่รู้ บาง บางคน บางคนคุยสิบคน แต่ไม่รู้สึก spark ใครเลย เพราะฉะนั้นพิจิกจะเป็นลักษณะที่อยากออกปลีกวิเวกและปัญหาของตัวเองมากพอดูอยู่แล้ว แล้วเหมือนกับเจอ เจอคนที่มีปัญหาเข้ามาจีบเราอีกอย่างเงี้ย ก็ไม่ไหวนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่ไม่ค่อยโอเค แต่อาจจะมีคนเข้ามาคุยอย่างจริงจังอะมี แต่คุณก็ไม่รู้สึกจะ spark หรือจะโดดเด่น ส่วนคนที่มีคู่อาจารย์บอกไปแล้วระมัดระวังเรื่องอารมณ์การเจรจาหรือการที่สื่อสารกันไม่ค่อยที่ที่จะลงรอยกันเท่าไหร่ พูดนิดนึงก็อารมณ์เสียเลย บางทีเราก็งงๆ เอ๊ะ ทำไมเราพูดดีๆ ทำไม อ่า คุณพิจิกนะคะ อ่า อารมณ์เสียใส่จังเลย ที่ในใจเขามีอะไรค่อนข้างเยอะ บางคนเป็นหัวหน้าครอบครัว หรือบางคนแบกรับปัญหาอะไรค่อนข้างเยอะ แล้วคุณก็ช่วยเขาได้ไม่อย่างเต็มที่ เขาก็รู้สึกว้าเหว่ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องการสมาธิหรือความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรต่างๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนในเรื่องของชีวิตคู่ก็ประคองกันให้ดีนะคะ ประคองกันให้ดีนะ พยายามใจเย็นๆ เข้าเข้าใจกันชั่วโมงนี้ เขาก็ให้อภัยกันให้เยอะที่สุดเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภยังไม่ค่อยที่จะมีอะไรที่จะโดดเด่นเท่าไหร่นะ มีแต่เรื่องที่ต้องระมัดระวังไปเรื่อยการวางแผนทำให้กับชีวิตนะ ระมัดระวัง อ่า สิ่งต่างๆ แต่เรื่องที่เป็นโชคดีก็คืออย่างที่บอกนี่แหละ ความรักดีคู่ครองเข้าอกเข้าใจ เพราะฉะนั้นในบางคนก็จะรู้สึกได้เลยว่า อ่า มันรักกันและเห็นค่ากันตอนที่เจอปัญหานี่แหละ แล้วก็สามารถที่จะจับมือผ่านกันไปให้ได้นะคะ แต่อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังนะคะ อาจารย์ก็เตือนแล้วความอารมณ์ฉุนเฉียวจะเกิดปัญหาในเรื่องของส่งผลกระทบในเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นพิจิกพิมพ์ไว้เลยนะคะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆเลย เดือนนี้ต้องแบบใจเย็นๆเลย เพราะคุณก็อาจจะ พรั่งพรูใส่หัวหน้างานหรือผู้หลักผู้ใหญ่บางคน คุณก็มีปัญหาในเรื่องของการงานได้ หรือในเรื่องของลูกค้าหรือเพื่อนร่วมงาน เพราะตอนนี้เพื่อนร่วมงานเขารักคุณแฮปปี้คุณดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นรักษามิตรภาพตรงนี้ไว้นะคะ ก็พยายามยิ้มๆหน่อย มันก็ไม่ได้ฝืนอะไรมากมายหรอก อย่างน้อยเราฝึกให้ตัวเองมีความสุข มันก็จะได้สุขจริงขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเครียดอะไรมันมาก มันไม่ได้มีอะไรที่น่า น่ากังวลมาก แต่มันจะต้องน่าระวังมาก อ่า ประมาณนี้ดีกว่า เขาเรียกว่าดวงอ่ะ มันไม่ได้เสียหายจนกระทั่งมีปัญหาไปเลย แต่มันเป็นภาระที่มันใหญ่โตมาก แต่คุณก็ต้องเดินแบบระมัดระวังให้มาก เพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้ในการลงทุนหรือการที่จะนำเงินอนาคตมา หรือการที่จะจ่ายอะไรไปเยอะๆ ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องเซฟตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วก็ระมัดระวังที่จะมาไม่รู้ตัวเลยก็คือเรื่องของอารมณ์ที่มันพรั่งพรู ส่วนในเรื่องทริคในการเสริมดวงนะคะ อาจารย์แนะนำว่าให้ทำบุญ อ่า บริจาคโลงศพนะคะ ไปทำร่วมกับเขาตามมูลนิธิศาลเจ้าต่างๆได้นะคะ ก็เรียกว่าส่งเคราะห์ไปหรือช่วยเหลืองานศพนั่นเองนะคะ ถ้าเรารู้ว่าบ้านนี้มีใครตายกันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะเอาทำบุญใส่ซองไป เออ นี่ทำบุญซื้อโลงศพด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือการฟาดเคราะห์ไปต่างๆนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะ อ่า นี่เลยแนะนำนะคะ บูชาเทียนเทพเทียนธรรมไป ไปจุดเสริมกำลังให้กับเจ้าที่เจ้าทางเทวดาที่ปกปักรักษาที่บ้านเรือนของท่าน ให้เขาประทานพร เมื่อเขามีกำลังเนี่ย เขาจะประทานพรให้กับเราได้ตามความเชื่อของการบูชากสิณไฟนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ถามถึงในเรื่องเหรียญคู่ขวัญอยู่ตอนนี้อาจารย์ใส่กรอบติดแนบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญครุฑปีหนึ่งเจ็ดและเหรียญตราแผ่นดินนะคะ ปีศูนย์ห้านำไปไว้ใช้พกติดตัวการเป็นเหรียญคู่ขวัญเขาใช้แค่สอง สองเหรียญจะยิ่งทรงพลานุภาพอานุภาพที่ดีมากๆ ติดรถไว้ติดตัวไว้ก็เป็นสิ่งที่เป็นมงคลนะคะ กันพลังงานที่ไม่ดีนั่นเองเนาะอืม เอาล่ะ ฝากประมาณนี้ในชาวราศีพิจิกนะคะ สถานการณ์เดือนนี้ค่อนข้างตึงเครียด แต่ถามว่าคุณเอาอยู่ไหม เอาอยู่ได้แน่นอน และทุกอย่างกำลังดำเนินไปด้วยความรักนะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ